กินข้าวกันทุกคนเขาเยอะมากเลย เนี่ยจะเมนูเป็นแซ่บมันได้ค่ะเด้อ แซ่บน้ำกัน
Phone, I'll take a video.
หลังจากกินข้าวเรียบร้อยค่ะทุกคน
Yeah.
มาให้อาหารกวางค่ะ อยู่ในนี่มีกวางนะคะเนาะ มีกวาง
Yep. Here you go. Wait.
หลายเลยค่ะอู้
What? Hang on, I'll tell you in a moment.
กำลังย่างมากเนาะค่ะเนาะ
Why are the antlers short? Because you just started a new set. It's called a nub buck. Okay?
อ๋อตัวนี้เขาจะไม่กินแบบ
บ่กินก้าน
ทั่วไป
It has little nubs and it slowly grows out.
แต่ใบ
See, look,
มันสิมีพันธุ์กินก้านกินใบ
babe.
น
It grows bigger and
อ๋
ำ
bigger.
อ
See that one?
ส่วนมาก
And then this one, this one's older, so it grows bigger and bigger.
เขาได้กินแตะใบ
จ้ะ มันมีสิกากับอัลฟโล
อ๋อ
อัลฟโลนี่จะกินแต่ใบสิกามันกินทั้งก้าน
Mm-hmm. That one, these two, some of these will. Yeah, that one.
<laughs> Yeah, took everything.
เป็นนั่นรู้สึกว่าท้อง
ตัวนี้คือนอนนอนนี่เนาะ
เดี๋ยวนี้ของมันยัง
ตัวนี้คือนอนคือจังป่วยแท้
Watch your back, Ron.
I got nothing.
เพิ่นบ่สบายบ่เพิ่นคือนอนบ่สนใจเลย
I got nothing.
ตัวนั้นเขาเป็นจังซั่นของเขาเอง
อ๋อ
เขาถือไล่โพดเขาทุกอย่าง
อ๋อย่านหมู่
Here, watch your hair.
ตัวนี้ก็ถือเขาซ้อนออกมาเลยค่ะเนี่ย
บ่
ตัวนี้บ่ไหว
โอ้ตัวนั้นเก่งกว่า
กัน ค่ะพันธุ์เดียวกัน
โอ้ก็เลยต้องมาอยู่ผู้เดียว
เลยต้องโดดเขาโดดออกหิวกระโดดเข้าไปกิน
<laughs> เออ
ถือเขาไล่กระโดดออกมา
อืม
จ้ะ
Start his old ones and starts new ones.
เขาอยู่มีจ่าฝูงอยู่สองตัวสามตัวค่ะ
ค่ะ
Yeah, they're breeding like rabbits.
แต่ว่าอ้วนนี่ดีเนาะ
See, there's some older ones out there with big antlers.
เป็นอาหารหนึ่งกับสามค่ะ
อืม
เอาเกี่ยงเลย
บรรยากาศค่ะทุกคนค่ะ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วนี่คือร้านอาหาร ที่ยายเพ็ญกับสามีกับหมู่มากินเนาะค่ะเนาะด้านในก็สิมีนี่แหละค่ะ มีกวางให้เบิ่งพร้อม
What's your telephone?
<laughs> มีกวางพร้อม
It scared me too.
ตัวนี้นี่คือว่า เพิ่นสู้หมู่บ่ได้เพิ่น
I rubbed on the light.
สู้ตัวนี้บ่ได้เพิ่นเลยต้องออกมานี่
Scared me and the deer.
กระโดดออกมานี่
What was that?
บ่อยากให้เขามาเองเพราะมัน
แสดงว่าตัวนี้นี่คือเป็นหัวหน้าฝูงบ่
บ่ถึงขนาดนี้มีอีกตัวหนึ่งค่ะ
บ่อ๋อมีอยู่สามตัวแม่นบ่ค่ะ
มีอยู่ห้าตัว
ห้าตัว
Let's go check out
ตัวหนึ่งนี่
ค่ะ
หัวหน้าจ่าฝูงเขา
มีหัวหน้าจ่าฝูง แต่ว่าสิมีตัวใหญ่กว่าหมู่ตัวหนึ่ง ทุกคนบรรยากาศกว้างบ่ค่ะ อู้ ก็สิมีรถส่งจังซี่เนาะค่ะเนาะ มีรถส่งจังซี่ล่ะค่ะ เพราะว่าพื้นที่กว้างแฮง มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อ อู้ หญ้าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ หญ้าเพิ่นเอาไว้ค่ะ มัดเฮ็ดกำละ 20 บาท 20 บาท ยายเพ็ญเคยมาแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าพาหมู่มาเนาะค่ะเนาะ ชุดนี้พาหมู่มาค่ะ อันนี้ก็แพะ โซเรียบเลย ตัวน้อยๆ อปอเอแปะ ตัวน้อยๆ อปอเอแปะดีเนาะ <laughs> อปอเอแปะดีดี อ้วนดีดี ฮัลโหล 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 โอ้ย
Yeah.
ฮัลโหล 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 เห็นฝรั่งบ่ นะ เห็นฝรั่งบ่ สีฝรั่ง ฮัลโหล ฮัลโหล ฝรั่ง <laughs> สวัสดีครับ
What's up there, little guy? What's up, little guy? He's being smart.
ก็จะมีหนูใหญ่เนาะค่ะเนาะ
Pretty good size.
อันนี้คือหนูใหญ่ค่ะ อู้ อยู่ข้างในพุ้นหนูใหญ่เนาะค่ะเนาะ หนูตัวใหญ่มาก
ทำไมเขาชอบอยู่ในน้ำอ่ะ เหมือนหมูเลยอ่ะ
แม่น
Look like a pig.
Yeah, it's
Hairy pig.
เนี่ย ใหญ่บ่ค่ะทุกคน สิมีอยู่ห้าตัวเนาะค่ะเนาะ อีกสองตัวนอนในน้ำ พู้น
Groundhog.
ตัวใหญ่มาก
A little bit of badger in the face.
ครั้งแรกที่ยายเพ็ญมา ยายเพ็ญบ่รู้ว่าสิมีแบบนี้อยู่ด้านในเนาะค่ะเนาะ ตอนที่มาก่อนๆ ที่มากับลูกกับหลานน่ะทุกคนค่ะ น่ะ เพิ่นมีเนาะค่ะเนาะ มีให้ลูกค้าได้เบิ่งได้ชม
Yeah, that's
Like a beaver dam.
นี่คือเป็นส่วนอีกส่วนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ คลิปแรกพาพี่พาน้องไปเบิ่งโซนทางพุ้นเนาะค่ะเนาะ นี่คือนี่อีกโซนฝั่งทางหนึ่งค่ะทุกคนค่ะนี่ ย่างมาโซนทางพี้ค่ะทุกคนค่ะ โซนด้านหน้าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นอยากไปตรงนั้นค่ะ ไปเบิ่งปลาเนาะค่ะเนาะ อู้ ดอกบัวทุกคน ยายเพ็ญมักหลาย มีหลายสีแฮง มีแต่งามๆ เลย งามคักงามแน่ พุ้นน่ะ มีหลากหลายสีมากเลย เคยมาเคยโชว์ล่ะแต่ว่าก็โชว์อีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะเพราะมันงามค่ะ ยายเพ็ญว่าบรรยากาศยามมื้อแลงนั่งอยู่จังซี่คือสิดีแฮงค่ะทุกคนค่ะเนาะ คือสิดีแฮง อู้ดอกไม้ สีกว้างอีหลี เดี๋ยวขาออกมายายเพ็ญสิไปย่างไปเบิ่งฟังทั้งผุ่นเนาะค่ะเนาะ ปลาเยอะมาก ครั้งที่แล้วเนาะ เอาอาหารให้ปลาปลาเยอะมากค่ะ นี่คือบรรยากาศนอกบ้านของยายเพ็ญล่ะค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ มากินข้าวกับหมู่ล่ะค่ะ นี่ด้านหน้าเพิ่นก็สิสร้างเป็นคาเฟ่เนาะค่ะเนาะ เป็นพื้นที่เดียวกันค่ะ ปลาไหลอีหลี ตรงนี้เย็นดีค่ะทุกคนค่ะเย็นมากเลยพูดปลาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งปลาค่ะหลายบ่ค่ะ เยอะมาก มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆ คุณน่ะเพิ่นหิวเนาะค่ะเนาะ เพิ่นหิวอาหาร เยอะมากอ้าปากรอเลย อ้าปากรอเลยค่ะทุกคน โอ้ย คือจะหิวแห้งเนาะ หิวอย่างแรงหิวอย่างแรง
I can't jump in last time out there. I stuck my finger down in the
ถ้าให้อาหารค่ะทุกคนค่ะโอ้มาพึบเลยค่ะ มาหลายเพราะว่ามันหลายกว่านี้อีกหลายอีหลีค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวภาพมาเบิ่งฟังน้ำผีแล้วค่ะตอนให้อาหารแล้วค่ะ เปีย เยอะมาก คุณนะ
Already did
คนเบิ่งหลายบ่ค่ะ เยอะมาก
I took photo, I took video. I said hi.
หลายมาก โอ้ย
Go there.
Okay, video?
No, I want photo.
I already did. And photo?
หูเยอะเนาะพี่เพน
หลายหลายเยอะ เยอะมาก
We not never see the yellow
You kill all ours. You can't ever have one. You have one left, right?
Who?
เพิ่มน้ำมันนี่ก็ลมเย็นซ้ำเด้
เออ
ลมเย็นเย็น
Yeah.
Well, we're slowly keeping ours alive, learning how to do it. I think we need a better filter system.
For years. Apparently, not long ago, 2 years ago, he screwed up and overstayed his visa.
ออกจากนี้ก็จะไปกินน้ำค่ะทุกคนค่ะ
He can't come back for like
ไปกินน้ำเย็นๆก่อนกลับเนาะค่ะเนาะไปกินน้ำเย็นฟังทั้งพูดล่ะค่ะ
Now, if he goes to
อย่าเป็นมาทักมาทายเลยค่ะเด้อกับบรรยากาศคลิปนี้ล่ะค่ะ
here lately,
สถานที่ที่เคยมาแล้ว แต่ว่ามากับหมู่เนาะค่ะเนาะค่ะ มายามไหนกะ หน้ามาคือเก่าค่ะทุกคนเนาะเพราะว่าอย่างว่าติมันงามเนาะค่ะเนาะบรรยากาศงามค่ะ นะทุกคนเบิ่งนะดอกบัว สวยงามมากเลย งามเนาะ อย่าเป็นมาทักมาทายเลยค่ะเด้อ งามมาก คลิปกสิยาวแล้วเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็จะได้ลาพี่ลาน้องก่อนละค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ